เอามาฟัง case study กันเลย พ่อของลูกเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี ในมณฑลซัวเถาประเทศจีน
ครับ
เดินทางมาประเทศไทยเมื่ออายุ 18 ปี ในระยะแรกทำงานกับญาติ ต่อมาได้ทำงานกับบริษัทเตชะไพบูลย์ โดยทำงานทั่วไป ต่อมาได้รับมอบหมายทำหน้าที่ผู้จัดการโรงงานสุรา
โอ้
แล้วก็ได้ย้ายไปทำงานในหลายจังหวัด เป็นผู้จัดการนี่ก็จะต้อง เพิ่มยอดขายไปเรื่อยๆแหละ
โอ้
ย้ายไปหลายจังหวัดเช่นกาญจนบุรีลพบุรีกำแพงเพชรนนทบุรี พ่อลาออกจากงานเมื่ออายุ60 ปีแต่ก็ยังคงทำงานเป็นที่ปรึกษากับบริษัทมาโดยตลอด
โอ้ โอ้
พ่อเป็นคนดีซื่อสัตย์ขยันช่วยเหลือญาติมิตรเป็นจำนวนมาก การปกครองในครอบครัวพ่อจะเป็นหลักอย่างสำคัญ พ่อมีลูก7 คนชาย4หญิง3ลูกชายคนโต คือนายสว่างเป็นคนเรียบร้อย เชื่อฟังพ่อแม่ แต่เป็นคนขี้งอนขี้ใจน้อย น้องชายของลูก คือคนคนนี้นะ เรียนจบปวส.สาขาไฟฟ้า ได้ไปทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ไปทำงานได้เพียง21 วันก็ตกเสาไฟฟ้า เลือดคั่งในสมอง เสียชีวิตด้วยอายุเพียง25 ปี
อ๋อ
เมื่อปีพ.ศ. 2524 ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีใครในครอบครัวเข้าใจเรื่องการทำบุญ จึงไม่ค่อยได้ทำบุญอุทิศอะไรอุทิศให้ มีแต่เพียงการไปไหว้ตามเทศกาลเท่านั้น
ครับ
พ่อเป็นคนดูแลรักษาสุขภาพดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ งดเว้นอาหารที่อาจจะก่อให้เกิดโทษกับร่างกาย เช่นของปิ้งของย่างเครื่องในสัตว์ปีก พ่อมีร่างกายแข็งแรงไม่เคยมีอาการปวดเมื่อยเลย แม้จะเป็นโรคเบาหวานแต่ก็ควบคุมได้โดยระมัดระวังเรื่องการทานอาหาร พ่อบอกว่าไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์
โอ้
แต่จะเชื่อเรื่องการช่วยเหลือคน แล้วก็มีความคิดว่าช่วยเหลือคนก็ได้บุญแล้ว เมื่อลูกชวนทำบุญพ่อก็จะเฉยๆแต่ก็ไม่ขัดขวาง
ครับ
เมื่อลูกกับแม่และหลานจะไปวัดทำบุญ ในระยะ 3-4 ปีที่ผ่านมานี้ พ่อจะไปสังสรรค์กับเพื่อนทุกวันอาทิตย์คุยกันบ้าง เล่นไพ่นกกระจอกบ้าง
โอ้
เงินที่ได้จากการเล่นไพ่จะเอาไปซื้ออาหารทานด้วยกัน พ่อบอกว่าอยู่ที่บ้านทุกวันนะเบื่อ เนี่ยถ้าไม่มีที่พึ่งเนี่ย
ครับ
ทางใจ ที่ยึดที่เกาะไม่มีความรู้ตรงนี้ก็จะ เล่นไพ่นกกระจอกฆ่าเวลากันไปเนี่ย
ครับ
เพื่อคอยวันสุดท้าย เมื่อพ่อยังแข็งแรงดีก่อนทานอาหารเย็นจะดื่มเหล้าแก้วเล็กๆวันละ1แก้วเป็นประจำ เขาเป็นผู้จัดการเนี่ย
ครับ
สนับสนุนเพิ่มยอดขายเหล้า แล้วก็ตัวเองจะดื่มเหล้าแก้วเล็กๆวันละ1แก้วก็ไม่ทราบว่าเล็กขนาดไหนนะ
ครับ
เมื่อเดือนกันยายน2545หมอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอด
อ๋อ
แต่อาการยังคงปกติดี จนกระทั่งเดือนพฤศจิกายน2545ก็เริ่มมีอาการไอ เมื่อกินยาแล้วอาการก็ดีขึ้น ต่อมาวันที่5มกราคม2546ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือน พ่อมีอาการปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะคั่งในกระเพาะปัสสาวะไม่มีแรง แล้วลูกก็รีบพาไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้า เข้าห้องฉุกเฉิน พ่อต้องการให้หมอประจำที่เคยรักษามาทำการรักษาให้ จึงให้นอนคอยหมอในห้องฉุกเฉิน โดยมีพี่สาวของลูกก็อยู่กับพ่อ ส่วนลูกออกมาคอยหมอด้านนอก พ่อพูดกับพี่สาวว่าโรคมะเร็งนะรักษาไม่หายหรอก บอกให้หมอฉีดยาให้ไปเลยอย่าให้ทรมาน
อ๋อ
นี่ก็เป็นความเข้าใจผิด
โอ้
สมัครใจตาย
ครับ
โดยไม่รู้เรื่องปรโลกเลยเนี่ยเพราะไม่เชื่อ
ครับ
ต่อมาพ่อ มีเหงื่อออกมากจนผิดปกติทั้งๆที่พ่อเป็นคนขี้หนาว แต่ไม่มีใครเฉลียวใจ ลูกก็บอกกับพ่อว่าจะกลับบ้าน ไปเอาของใช้เพื่อมาเฝ้าไข้ พ่อพยักหน้าแล้วก็โบกมือให้ไป ก็มีแต่เพียงแม่และพี่สาวอยู่กับพ่อที่โรงพยาบาล เมื่อกลับมาถึงบ้านพี่สาวก็โทรมาแจ้งว่าพ่ออาการแย่แล้ว ให้รีบไปโรงพยาบาลแต่ลูกไปไม่ทัน พ่อก็เสียชีวิตลงอายุได้82ปี13วัน แม่เล่าว่าพ่อบอกว่าง่วงมากแล้วก็หลับไป ตั้งแต่ทราบว่าพ่อป่วยลูกพยายามพูดถึงเรื่องบุญ แต่ไม่บ่อยนักเพราะพ่อยังไม่รับแล้วก็รู้สึกรำคาญ
ครับ
เกรงว่าพ่อจะใจขุ่นโมโห ตั้งใจไว้อีกระยะหนึ่งค่อยพูดใหม่ ก็ นอกนั้นก็เป็นเรื่องบุญยาวเหยียดเลย ว่าทำบุญอะไรบ้าง ก็มีคำถาม ว่าพ่อตายแล้วไปไหนมีคตินิมิตเป็นอย่างไรได้รับบุญไหม ระหว่างที่บำเพ็ญกุศลน่ะ คิดว่าพ่อมาอยู่แถวๆนั้นก็ได้บอกพ่อ ลูกก็เลยบอกพ่อให้นึกถึงบุญที่ทำไว้และให้ไปวัดพระธรรมกาย พ่อได้ฝากปัจจัยทำบุญภัตตาหารและบูชาเจดีย์แนะนำให้พ่อไปอนุโมทนาบุญพ่อเข้าใจไหมคะ ตอนเป็นมนุษย์ยังไม่ค่อยจะเข้าใจ
ครับ
ตายแล้วจะเข้าใจหรือเปล่านะเนี่ย
ครับ
พ่อได้บุญจากการทำบุญตามประเพณีจีนทำกงเต็กซึ่งทำโดยพระจีนหรือเปล่าคะ ที่บ้านยังถือเรื่องไหว้ในเทศกาลต่างๆเป็นสำคัญ พ่อได้รับหรือไม่ น้องชายตายแล้วไปอยู่ไหนเขาทำกรรมอะไรไว้จึงเสียชีวิตในลักษณะนี้ อ่ะก็มาเลย
ครับ
พ่อตายแล้ว ด้วยอาการเหมือนง่วงมากๆแล้วก็หลับไป
ครับ
จากมะเร็งโรคปอด ง่วงและหลับไป พอหลับไปก็ถอดกายเลย
อ๋อ
เพราะว่าหมดอายุขัยแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็วนเวียนอยู่7 วัน เจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลก
ครับ
พอครบ7 วันแล้ว เพราะว่ามีทั้งบุญและบาป ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องฝันในฝันนะ
ครับ
เราฝันในฝันก่อนนั่งธรรมะ ไปถึงตรงนั้นน่ะ กลัวมาก
อ๋อ
กลัวจริงๆเลย
ครับ
บาปที่หนักก็คือเป็นผู้จัดการสุราและดื่มสุราเป็นอาจินกรรม
ครับ
บุญก็ทำแบบสงเคราะห์โลก แล้วก็ไม่เชื่อ เรื่องนรกและสวรรค์ เมื่ออยู่ต่อหน้าพญายมราช กลัวมาก อกสั่นขวัญแขวน ตัวสั่น เพราะเห็นภาพที่ตัวกระทำอาจินกรรมในมนุษย์ ใจเลยเศร้าหมองมาก เห็นภาพตอนเป็นมนุษย์ว่าตัวนั้นไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกสวรรค์ แต่ตอนนี้เชื่อแล้วแต่มันก็สายเกินไป
ครับ
ใจเลยเศร้าหมองมากเลยแวบจากตรงนั้น ไปสู่มหานรกขุมห้า แวบ มีร่างกายใหม่ ที่ขนาดใหญ่ เป็นภูเขาย่อมย่อม ตัวดำ อยู่ในหลุมเหล็กดำร้อนๆที่มีน้ำกรดร้อนแรง ไหลออกมาจากปากที่อาเจียนออกมาท่วมตัว และก็สำลักอยู่ในนั้น มีความทุกข์ทรมานมาก อาเจียนนั้นก็ไหลเป็นธารน้ำกรด เหมือนลาวาที่ออกมา จากภูเขาไฟ แต่ธารน้ำกรดนี้ไหลออกมาจากหลุมเหล็กดำ แล้วนายนิรยาบาลก็ตักน้ำนั้นใส่ปากกรอกสัตว์นรกตัวอื่นต่อไป
อ๋อ
ที่มีกรรมเกี่ยวกับดื่มสุรา
ครับ
แบ่งปันการทรมานไปยังสัตว์นรกอื่น จะต้องถูกทรมานอย่างนี้อีกยาวนานเป็นกัป
หาย
เห็นไหม
ครับ
ไอ้ความไม่รู้เนี่ย รวยก็รวยชาติเดียว ยิ่งใครรวยด้วยอย่างนี้ด้วยเนี่ยน้ำเมานี่นะ
ครับ
รวยชาติเดียวแหละ จะไปทำบุญยังไงก็ทำไปเถอะ บุญส่วนบุญบาปส่วนบาป นี่ถ้าผู้จัดการก็จะ อยู่ในหลุมเหล็กดำ
ครับ
แต่เจ้าของนี่ อีกเรื่องหนึ่ง แล้วค่อยๆวาดมาให้ดูกันแล้วกัน
ครับ
เมื่อมีชีวิตอยู่พ่อก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องบุญบาป ตายไปแล้วก็ยิ่งไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่มีโอกาสอนุโมทนา เพราะเมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวลงไปยมโลก แล้วเนี่ยอยู่ต่อหน้าพญายมราช เห็นภาพที่ปรากฏบนจอ ใจเศร้าหมองมาก หมดโอกาสรับบุญเพราะแวบไปในมหานรกซะก่อน
ครับ
เนี่ย ไม่รู้จะว่ายังไง พ่อยังรับบุญไม่ได้นะลูกนะ ไม่ว่าจากใคร ไม่ว่าด้วยวิธีการใด จะทำกงเต็กโดยพระจีน หรือลูกๆผู้มีชีวิตอุทิศไปให้ เพราะไปอยู่ในมหานรกแล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะ ส่วนน้องชายที่ตายแล้วนะ วนเวียนอยู่7 วันหลังจากตกจาก เสาไฟฟ้า
ครับ
กลับไปบ้าน แล้วก็กลับพอครบ7 วันก็กลับไปที่เดิมตรงที่ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาไปยมโลก เห็นภาพของตัวตอนเป็นหนุ่มในชาตินี้เนี่ย กินเหล้าเที่ยวผู้หญิงเลยถูกเจ้าหน้าที่พาไปลงทัณฑ์
อ๋อ
แต่นี่โดย อยู่ในยมโลกนะ
ครับ
คนละแห่งโดยถูกกรอกน้ำทองแดงร้อน แต่เนื่องจากเป็นบาปไม่มากเหมือนพ่อ ก็เลยรับบุญได้
อ๋อครับ
อีกไม่นานก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็จะตกจากที่สูงตายอีกหลายร้อยชาติ
อ๋อ
ยกเว้นว่าชาติใดชาติหนึ่งเจอกัลยาณมิตร ได้สร้างบุญใหญ่ ปฏิบัติธรรมก็ถึงธรรมกายก็จะพ้นกรรมนี้ได้
ครับ
ไม่อย่างนั้นก็ต้องใช้ไปจนกว่าจะหมดกรรม
อ๋อ
ถ้าจะหากจะตัดวิบากกรรมก็ต้องเข้าถึงธรรมกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนรถด่วนขบวนสุดท้ายนี่ ถ้าใครพลาด อตรอันตรายเสียเดียวแหละ
ครับ
วิบากกรรมในอดีตเคยฆ่าคน โดยผลักตกลงไปในเหว
อ๋อ
เรื่องก็มีอยู่ว่า ตัวนั้นมีแฟนสาว ซึ่งรักกันมาก แต่ต่อมาภายหลังเนี่ยแฟนสาวไปปันใจให้ชายอื่น
ครับ
ตัวก็เลยแค้น หลอกล่อให้แฟนสาวขึ้นภูเขาไปด้วยกัน แล้วผลักเธอตกลงไปจากหน้าผาตาย ละจากชาตินั้นไปก็ไปตกนรก
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาใช้กรรมในเมืองมนุษย์โดยตกจากที่สูงตาย แล้วก็จะต้องใช้กรรมกันเป็นอย่างนี้ไปอีกหลายร้อยชาติทีเดียวเลย
โอ้ย
ลูกหลานต้องทำบุญให้มากๆที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
และปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมกาย อย่างเดียวเท่านั้นแหละ จึงจะไปช่วยโดยวิธีพิเศษได้
ครับ
วิธีอื่นไม่มีทางจ้า เพียรพยายามต่อไปนะลูกนะ อย่าเพิ่งไปท้อใจ อย่าเพิ่งไปหมองใจ รัก พ่อรักน้อง ก็ต้องรักให้มันถูกวิธี
ครับ
ทำใจให้มันหยุดให้มันนิ่งให้มันใส นึกถึงบุญปฏิบัติธรรมไป โดยเฉพาะคืนนี้นะวิสาขบูชา
ครับ
นั่งมันทั้งคืนไปเลยแหละ
ครับ
ให้เข้าถึงธรรมกายให้ได้
ฝันในฝันวิทยา